หนูกัดสายไฟขาดหมดแล้วข้างบนหัว
สวัสดีครับ อยู่กับผมสว่าครับ
โอ้ ทำแต่รถทั้งวัน
ว่าดูท่อรถจนสึกหมดเนาะ
เกิด
ทำแต่รถ
ฮะ
ทำรถท่อรถจนสึกหมดเนาะ ยังเงียบอ่ะ
เดี๋ยวจะพาไป remap ช้าง นี่ อ่ะ ติดตั้งแล้ว จะได้โชว์ผลงานของเสี่ยเอียวหน่อย
สวัสดีครับ
โน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบ
อันนี้มันหมุน
ครับ
เล่นตัวกันได้เลยป่ะ อ๋อ
ผมนี่ยอมรับฝีมือช่างเอียวมากเลยนะ ความสามารถครับ
เก่งนะช่างเอียว
ใช่
เรียกเก่งนะ
ล่าสุด FC บอกให้ไป remap ช้าง
เบิ้ลอื่นขี่ช้างปุ๊บเบิ้ลตัดช้างหน่อยครับพี่เอียวมันนะ
ล่าสุดครับ FC บอกว่าให้ช่างเอียวไป remap ช้างให้แล้ว
เอา
ฮะ
สายยางมาเบน สายยางประมาณ
คืบนึง
คืบหนึ่งสีฟ้า แล้วก็กระป๋องโค้ก ขวดโค้กมา
กาแฟก็ได้
โอ้ย
ขวดโค้ก
โค้ก โค้กอะไร
โค้กอันเล็กอะสองอัน สายยาง
โค้กมันดังดีไหม
ลอง
สายยางนี่นะ
เนาะ
ล่าสุดครับ
ล่าสุดอีกแล้วเมื่อปีอันนี้
ต่อไปช่างเอียวก็จะไม่ไปติดแต่รถหกล้อนะครับ จะไปติดแต่รถช้างแล้ว ติดแต่ช้าง <laughs> remap ช้าง
คือชอบนะอื่น
เดี๋ยวกูจะหาถังลม
ฮะ
เสร็จแล้วก็เสียบไว้ แล้วก็หาแบตเตอรี่ไว้
บนหลังช้างเนาะ เออไป
ที่หนึ่งช้างเอา
ไม่
กด
ไม่วิ่ง
เหรอ
ตัวนี้ไม่วิ่ง
เออ
ก็ไม่เห็น
เออ เราไปติดแตรช้างดีกว่าพี่ปะ ฮะ คลิปต่อไปเนี่ย
มันพ่วงสองตัวได้เลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้อะ ลมไม่พอ
ฮะ
มันแรงไม่พอเหรอ
ไม่เกี่ยว
FC
ก็มันไม่ได้
สุดยอดเลย FC คิดได้ไงเนี่ย บุญตัดสับระเบิดช้างหน่อย
อะไรพี่อยากได้
ไม่ พี่ถามดูว่าถ้าพ่วงสองตัวมันได้ไหม
เอ้ย หัวเราะจนตดแตกอะ
พี่ดูไว้แล้วพี่ก็เอาไปทำอีก
กูพักรักจำไปเลยนี่ <laughs> เห็นยืนอยู่นิ่งๆ
ครับ
ไม่พูดมาจากับใครเนี่ย
ดูไม่กระพริบตาเลยอะ
เออ
เพราะว่าเราไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มีตัวดัดไอ้
ท่อ
เบนเดอร์ท่อเนี่ยนะ
ไม่กล้าเสี่ยง เพราะว่าเหล็กเหมือนมันจะเก่าแล้วด้วยไง เราก็เอาแบบง่ายๆ เรียบๆ ง่าย
ๆ อันตรายนะ มันผุแล้วไปดัดคงแปะแตกอีก ซวยเป็ดอีก
นิดเดียวเอง
อยากจะเสร็จไม่เสร็จอีก
ต้องไปบานใหม่ทำใหม่
อะไรบานพี่
แป๊บบานแป๊บบานแป๊บ
เออ พี่พูดให้จบพี่ มาเจอทีไรครับ สายฮาทุกที
เหยียบอยู่ดิหิง
หิงเหยียบไหม เหยียบเบรก
มีลมบ่
ไม่มีลม
เหรอ
สตาร์ทเครื่องวะ
ดูเกียร์ด้วยเด้อสิง
เอง
ช่างเอียวเด้อ
นี่บ่
ช่างเอียวยังบ่มีเมีย
และสายอ่ะ
พยางนี่นะ
เออ ในสแนเด้อเนี่ย
ดูเกียร์ด้วย
ทำนะ
ขึ้นไปสตาร์ทดี
เออ ช่างเอียวอยู่ไหนเด้ ช่างเอียวยังไม่มีเมียเลย
ๆ ขึ้นไป ไปขยับเกียร์ดีๆ ไอ้หิง
บอกนี่เลย
เออ ผมละเสียวเสียว อ่ะ เดี๋ยวตัดขวด เอาขวดโค้กนี่แหละ ใส่
เพราะว่าถ้าดังก็จะเอาไปใส่เลย หาใส่เหมือนกันนะ ดังดีอ่ะ
อันนี้เป็นปากกรวยเนาะ
ฮะ
ดัง
ดังดีไหม
ดี แล้วแต่เราจะตัดตรงเนี้ย สั้นยาว
ถ้าสั้น สั้นจะเสียงแหลม กล้องอื่นอย่างชัดอ่ะ ฟังหน่อย เต็ม
โอ้ย รถเจ้าของเปิดประตูอยู่ เออ แตก แตกดีแล้ว โซ่มันยาวอยู่ ทำไมไม่ดังอ่ะ
ดังไม่มีเลย
ยี่ดูถูฟันเหรอ แปด
เครื่องเท่าไหร่ 195 บอก
ไม่ 195 นะ 20
ครับพี่ เครื่อง 195 เหรอ ยังนิ่มอยู่เลย
เสียงแซ่บกว่าของพี่อีก อันนี้บนด้วยป่ะครับ บนด้วยป่ะ อ๋อ
ตอนนี้ก็กำลังปั่นลมนะ เพื่อจะทำการเทสตัวกับวาล์วลมเร็ว วาล์วเร็ว
ลมเร็ว
ลมได้แล้วน่ะ อ้าว ยังไม่ได้ใส่นั่นไง
ไหนมันต้องใส่ตัวไหนมันถึงจะดัง
เอาเหยียบดู ลองเหยียบ ไอ้เหยียบ เหยียบก่อนนะ เหยียบก่อนนะ
เหยียบไว้
เหยียบยัง เหยียบแรงๆ มา แล้วก็ปล่อย เหยียบ ปล่อย เหยียบ ปล่อย
เนี่ยเขาเรียกว่ายัดไส้
ใหญ่กว่าวะ
สุดยอดความสามารถเลย ทำไมต้องทำปากอย่างนั้น แล้วเนี่ย
เอาเหยียบ
เหยียบ เหยียบไปดิ ค่อยปล่อย ปล่อย เหยียบ เหยียบ ค่อยปล่อย
อ่ะ เดี๋ยวลองดูใหม่
เหยียบ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
นี่แกซื้อกาแฟมาเลย เออ เอาเสี่ยเอี้ยว ยังไงนี่ เอา แกว่าลมรั่วตรงแป้นเหยียบด้วยอ่ะ
ปล่อย
มันดังงี้นะ
เหยียบ ปล่อย เหยียบ ค่อยๆ ปล่อย เหยียบแล้วปล่อย
อ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ